มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงวัฒนธรรมเสนอต้มยำกุ้งเป็นรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหรือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อองค์การยูเนสโกในปีนี้นะครับในระหว่างนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานดูแลการเสนอรายชื่อมรดกภูมิปัญญาของไทยเพื่อเสนอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้เกี่ยวกับการนำเสนอข้าวแกงของไทยเข้าร่วมในรายการอาหารสตรีทฟู้ดของประเทศสิงคโปร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาเพราะหากจะเสนอข้าวแกงในนามประเทศไทยเพียงหนึ่งเดียวอาจต้องใช้เวลาหลายปีอีกทั้งยังเห็นว่าข้าวแกงจัดเป็นอาหารริมทางประเภทหนึ่งเช่นกันและการเสนอร่วมจะทำให้ขั้นตอนเร็วยิ่งขึ้นนะครับนายชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมบอกว่ากรณีการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทุกรายการต้องได้รับความเห็นชอบจากภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะคนในชุมชนที่เป็นผู้อนุรักษ์มรดกภูมิปัญญานั้นๆเพราะเมื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วต้องมีหลักเกณฑ์และข้อกำหนดที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อป้องกันปัญหาภายหลังครับสำหรับมรดกภูมิปัญญาของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกแล้วมีจำนวน2รายการได้แก่การแสดงโขนเมื่อปี 2561 แล้วก็นวดไทยเมื่อปี 2562 ครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ